สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชาปรัชญาการเมืองนะครับ แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ สิบสี่ นะครับ ปรัชญาการเมืองตะวันออกหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น ตอนที่ว่าด้วยปรัชญาการเมืองอินเดียนะครับ เรามาถึงตอนที่ สิบสี่จุดสาม นะครับ ซึ่งเป็นปรัชญา การเมืองอินเดียนะครับ สมัยใหม่นะครับ ซึ่งเนื้อหาก็จะมีความยาวมากก็ต้องตัดแยกเป็นหลายคลิปเหมือนกันนะครับ ก็ เรื่องที่ สิบสี่จุดหนึ่งจุดสาม นะครับ เป็นแนวคิดทางการเมืองนะครับ ในยุคสมัยใหม่นะครับ ก็เรามาดู main idea ของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ จะเป็นช่วงที่เริ่มต้นแนวคิดทางการเมืองสมัยใหม่ของอินเดียนะครับ ซึ่งแนวคิดทางการเมืองสมัยใหม่เนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกับแนวคิดและก็สถาบันการเมืองของตะวันตกนะครับ รูปแบบแล้วก็เนื้อหาของปรัชญาการเมืองอินเดียยุคใหม่เนี่ยจะเป็นการผสมผสานของอันที่หนึ่งก็คือแนวความคิดทางการเมืองของอินเดียโบราณก่อนหน้านะครับ แล้วก็อันที่สองคือผสมผสานกับความเป็นสมัยใหม่ที่มาพร้อมกับอาณานิคมตะวันตกครับ แนวความคิดทางการเมืองยุคใหม่เนี่ยพยายามหาคำตอบต่อปัญหาที่ท้าทายต่อสังคมอินเดียนะครับ โดยพิจารณาจากข้อหนึ่งก็คือความคิดในเชิงขนบธรรมเนียม ข้อสองก็คือความคิดทางการเมืองของอิสลามนะครับ ในฐานะผู้ปกครองอินเดีย ก่อนหน้าการเข้ามาปกครองของชาติตะวันตกที่เข้ามาปกครองอินเดียในฐานะดินแดนที่เป็นอาณานิคม ข้อที่สามก็คือยุทธวิธีการต่อสู้เพื่อปลดแอกนะครับ ให้เป็นอิสระจากอาณานิคมนั่นเองครับ ทีนี้มาดูคำถามท้ายบทนะครับ ก็ สาระสำคัญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือแนวคิดทางการเมืองยุคใหม่เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างแนวความคิดทางการเมืองของอินเดียนะครับ แล้วก็ความเป็นสมัยใหม่ ซึ่งมาพร้อมกับระบบอาณานิคมตะวันตกนะครับ เป็นการหาคำตอบของปัญหาที่ท้าทายสังคมอินเดีย จากธรรมเนียมดั้งเดิม แล้วก็ร่วมกับการเข้ามาของจักรวรรดินิยมตะวันตก เป็นการกล่าวถึงการต่อสู้เพื่อปลดแอกจากอาณานิคมอังกฤษ เพราะว่าอินเดียอยู่ภายใต้อังกฤษตั้งแต่คศหนึ่งเก้าห้าเจ็ด หนึ่งแปดห้าเจ็ด นะครับ นี้แนวความคิดของการเมืองยุคใหม่เนี่ยจะมีจุดเน้นอยู่สามประเด็นครับ ข้อที่หนึ่งก็คือชาติเราเรียกว่า nation ข้อที่สองชาตินิยมเรียกว่า nationalism แล้วก็ข้อที่สามคืออัตลักษณ์แห่งชาติเรียกว่า national identity ครับ โดยผ่านนักคิดทางการเมืองคนสำคัญนะครับ ที่คัดมาให้เรียนก็จะมีคนแรกก็คือราชารามโมหันรอย คนที่สองเซอร์ไซยิดอามัดคาน คนที่สามท่านสวามีวิเวกานันท์ คนที่สี่ท่านโมหันทาสกรรมจันทร์คานธีหรือมหาธรรมคานธี คนที่ห้าคือท่านชวาหลาเนรูก็ก็จะเรียนผ่านนักคิดห้าท่านนี้นะครับ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ แนวคิดทางการเมืองยุคใหม่ของอินเดียเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่ modern เนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกับแนวคิดตะวันตก ซึ่งเป็นการผสานแนวคิดทางการเมืองของอินเดีย แล้วก็ความเป็นสมัยใหม่นะครับที่มาพร้อมกับอาณานิคมตะวันตก เป็นการตอบคำถามที่ท้าทายจากอันที่หนึ่งก็คือธรรมเนียมเดิม อันที่สองการเข้ามาของจักรวรรดินิยมตะวันตก แล้วก็เป็นการต่อสู้เพื่อปลดแอกจากอาณานิคมอังกฤษครับ มีความสัมพันธ์กับการเข้ามาของมุสลิมนะครับ ซึ่งเป็นผู้ปกครองอินเดียนะครับ ดีแมคเคนซีบราวน์เนี่ยกล่าวว่าการเข้ามาของมุสลิมเนี่ยคือจุดจบของปรัชญาการเมืองอินเดียคลาสสิกนะครับ ซึ่ง ปรัชญาการเมืองอินเดียคลาสสิกเนี่ยยุคท้ายสุดเนี่ยก็คือจะเป็นยุคสุดท้ายของชครานิตินะครับ เป็นอิทธิพลของปรัชญาการเมืองอินเดียโบราณนะครับ ต่อมาในแนวคิดทางการเมืองของอินเดียเนี่ยถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์โมกุลนะครับ ช่วงที่เป็นคริสตศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ ก็เป็นยุคที่สิ้นสุดราชวงศ์โมกุลนะครับ ก็เป็นทับเป็นการทำให้อำนาจทางการเมืองของแบบฮินดูเนี่ยกลับมา คือราชวงศ์โมกุลเนี่ยเป็นการเข้ามาของมุสลิมนะครับนะ ตอนนั้นเนี่ยพอหมดมุสลิมปุ๊บเนี่ยก็แบบฮินดูก็จะเริ่มกลับมานะครับ แนวคิดปรัชญาการเมืองแบบอินเดียเนี่ยร่วมกับแนวคิดอาณานิคมแบบอังกฤษเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้การปกครองแบบอินเดียแบบเบ็ดเสร็จนะครับ ภายใต้จักรวรรดินิยมแบบอังกฤษนะครับ จุดเน้นของแนวคิดการเมืองสมัยใหม่เนี่ยก็คือเป็นการขับเคลื่อนเพื่อเอกราชอินเดีย แล้วก็แนวคิดชาตินิยมนะครับ แนวคิดชาตินิยมเนี่ยเป็นผลผลิต ของอาณานิคมอังกฤษนะครับทำให้เกิดการรวมตัวของพลเมือง แล้วก็เรียกร้องอุดมการณ์เพื่อชาตินะครับ ผลต่อผลของอังกฤษเนี่ยต่ออินเดียในการที่อังกฤษเข้ามาปกครองอินเดียนะครับ ก็คือหนึ่งอังกฤษเนี่ยเปลี่ยนระบบสังคม ศาสนา เศรษฐกิจ แล้วก็วัฒนธรรมของอินเดีย อันที่สองก็คืออังกฤษเนี่ยทำให้เศรษฐกิจแล้วก็การศึกษาของอินเดียเนี่ยเข้มแข็งครับ แล้วก็มีพัฒนาการด้านการสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษ อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวคิดชาตินิยมเนี่ยเฟื่องฟูมาก โดยเฉพาะส่วนที่อยู่กับชนชั้นนำนะครับ ลักษณะของสังคมอินเดียก่อนที่อังกฤษเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นระบบประชาธิปไตยแบบเล็กๆนะครับ ในชุมชนอินเดียก็จะแยกเป็นสังคมชนบทกับสังคมเมืองนะครับ สังคมชนบทเนี่ยตอนนั้นอินเดียเป็นสังคมเกษตรนะครับ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน การปกครองเนี่ยจะเป็นระบบสมาชิกในครอบครัวเป็นผู้ดูแลชุมชนและสังคมครับ ในสังคมเมืองเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยเป็นศูนย์กลางทางศาสนา การเมืองและเศรษฐกิจ ระบบอุตสาหกรรมเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างเมืองเนี่ยมีน้อย ประเด็นร่วมในการสร้างความเป็นปึกแผ่นของผู้คนอินเดียสมัยนั้น คือศาสนาและก็อุดมการณ์ การเมืองและเศรษฐกิจเนี่ยมีความสำคัญกับผู้คนเนี่ยมีส่วนน้อยครับ ผลของการที่อังกฤษเนี่ยเข้ามาในอินเดียเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือระบบเศรษฐกิจเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีโดยตรงให้กับรัฐบาล แล้วก็ทำให้การเกษตรเนี่ยกลายเป็นการค้าขาย ข้อที่สองเนี่ยคือระบบการศึกษาเนี่ยเปลี่ยนแปลง เดิมระบบพาทาชาลาสของฮินดูนะครับ แล้วก็เป็น มาดราซัสของมุสลิมนะครับ เปลี่ยนเป็นระบบของอังกฤษก็คือใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีการสอนภาษาอังกฤษทำให้เกิดการตัดระบบแนวคิดฆราวาสเราเรียกว่า secularism นะครับ แล้วก็มีประชาธิปไตยแบบอังกฤษเกิดขึ้นครับ ที่สำคัญเลยก็คือทำให้เกิดการต่อต้านระบบวรรณะนะครับ มีการรณรงค์ให้เกิดความเท่าเทียมกันกับผู้คนในวรรณะล่าง แล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวของเพื่อฟื้นฟูศาสนานะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดเน้นของปรัชญาการเมืองยุคใหม่ของอินเดียก็คือเป็นเรื่องชาติเรียกว่า nation ชาตินิยมคือ nationalism แล้วก็อัตลักษณ์แห่งชาติเรียกว่า national identity ครับ ประเด็นของปรัชญาการเมืองอินเดียยุคใหม่เนี่ยก็คือเป็นการเสนอแนวคิดด้านปรัชญาผสมผสานกับแนวคิดการเมืองตะวันตกนะครับ โดยจะเน้นหลักไปที่ชาตินิยมเสรีนิยมแล้วก็มาร์กซิส มีการเสนอแนวคิดที่มาพร้อมกับจักรวรรดินิยมครับ ปรัชญาการเมืองในอินเดียเนี่ย มีความ ปรัชญาการเมืองในอินเดียนะครับ แล้วก็ปรัชญาการเมืองอินเดียเนี่ยมีความแตกต่างชัดเจนนะครับนะทีนี้ปรัชญาการเมืองในอินเดียเนี่ยเป็นแนวคิดทางการเมืองเนี่ยที่ผสมผสานกับแนวคิดทางการเมืองตะวันตกแล้วก็อื่นๆนะครับ ซึ่งมานำมาปรับใช้ในอินเดีย นักคิดยุคใหม่เนี่ยใช้ปรัชญาการเมืองอินเดียนะครับ ปรัชญาการเมืองในอินเดีย มากกว่าปรัชญาการเมืองอินเดียคำมันใกล้กันมากเลยนะ ปรัชญาการเมืองในอินเดีย มากกว่าปรัชญาการเมืองอินเดียนะครับ ซึ่งปรัชญาการเมืองในอินเดียเนี่ยเป็นแนวคิดฮินดูนิยมนะครับ ซึ่งเป็นผลผลิตจากตะวันตก เป็นแนวคิดว่าด้วยอิสรภาพแห่งความเป็นชาตินิยม ซึ่งมาจากแนวคิดชาตินิยมเนี่ยแห่งยุโรปนะครับ ส่วนปรัชญาการเมืองอินเดียเนี่ยเป็นไปตามปรัชญาการเมืองยุคโบราณแล้วก็ยุคกลางนะครับ เป็นไปตามคำสอนของอรรถศาสตร์ มนุสมฤตินะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ซึ่งนักคิดทางการเมืองอินเดียไม่กี่ท่านเนี่ยที่ยังใช้ปรัชญาการเมืองอินเดียเนี่ยในงานเขียน เพราะนั้นเนี่ยให้สังเกตคำตรงนี้นะครับ ว่ามันไม่เหมือนกันก็คือปรัชญาการเมืองในอินเดียกับปรัชญาการเมืองอินเดียครับ ปรัชญาการเมืองยุคใหม่เนี่ยเราถือว่าเป็นยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการในอินเดียเรียกว่า Indian Renaissance นะครับ การศึกษาใหม่เนี่ยของอันเนี้ยมันจะผ่านของปรัชญาอินเดียเนี่ยจะผ่านอาณานิคมอังกฤษครับ อังกฤษเนี่ยพยายาม พัฒนาคนอินเดียเนี่ยด้วยทักษะต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องภาษาระบบเศรษฐกิจเป้าหมายทางการเมืองเพื่อยึดครองแบบเบ็ดเสร็จนะครับ ช่วงนี้ของอินเดียจะมีการพัฒนาทางเดินรถไฟนะครับ เพื่อทำการขนส่งสินค้ากระจายทหารอินเดียเนี่ยไปยังภาคส่วนอื่นๆครับ ทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและก็การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนะครับ เริ่มมีการพัฒนาด้านชากาแฟ และก็ธุรกิจผ้าฝ้ายถ่านหินสถานศึกษาครับ อังกฤษเนี่ยกับการควบคุมการศึกษาในอินเดียนะครับ อังกฤษเนี่ยพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาคลาสสิกของอินเดียนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ส่งผลกระทบต่อชาวฮินดู แล้วก็ชาวมุสลิมครับ ชาวฮินดูเนี่ยกลับมาใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อเป็นกุญแจในการดึงทรัพยากรของวัฒนธรรมตะวันตกนะครับ ชาวฮินดูเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่ชาวมุสลิมเนี่ยต่อต้านอังกฤษ โดยชาวฮินดูเนี่ยเข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับชาวอังกฤษนะครับเพื่อเชื่อมโยงกับโลกตะวันตก ในขณะที่ชาวมุสลิมเนี่ยจะต่อต้านอังกฤษครับ เนื่องจากอังกฤษเนี่ยเข้ามาทำลายวิถีชีวิตของมุสลิม แล้วก็มาทำลายหลักคำสอนทางศาสนาของชาวมุสลิมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยพยายามศึกษางานของอินเดียนะครับ เช่นวิลเลียมโจนนะครับก็แปลหลักกฎหมายมนุสมฤติ มาร์คมิลเลอร์นะครับก็รวบรวมแนวคิดฤคเวท นักวิชาการอินเดียและก็ยุโรปหลายคนเนี่ยศึกษางานของอินเดียเนี่ยผ่านภาษาสันสกฤตนะครับ ในอดีตเนี่ยการศึกษาทำได้เฉพาะวรรณพราหมณ์เท่านั้นนะครับ ตะวันตกเนี่ยตั้งคำถามถึงวัฒนธรรมอินเดียนะครับ ได้แก่เรื่องของพิธีสตรีนะครับ การแต่งงานของบุตรหลานนะครับ แล้วก็การเมืองแล้วก็ขนบธรรมเนียมต่างๆ พื้นที่เบงกอลเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งสำคัญในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะศูนย์พัฒนาทางด้านการศึกษาอินเดียแบบสมัยใหม่นะครับ ส่งผลให้เกิดการก่อตั้งโรงเรียนวิทยาลัยหนังสือพิมพ์ เกิดผู้นำขบวนการเคลื่อนไหวปลดปล่อยเอกราชคนสำคัญของอินเดียนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดปราชญ์จำนวนมากนะครับ แล้วก็ขึ้นมาต่อสู้กับจักรวรรดินิยมของอังกฤษครับ ก็เป็นอันจบบทนำเรื่อง ปรัชญาการเมืองในสมัยใหม่ของอินเดียนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงแนวคิดทางการเมืองของราชารามโมหันรอยครับ ก็ลองอ่านในเอกสารการสอน เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ